ให้พี่ต้าครับเป็นตัวแทนของเพื่อนๆน้องๆภายในทีมกล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยของเราในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หน่อยฮะ
ครับก็สวัสดีครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
อืม
สำหรับคนที่เดินทางกลับบ้านหรือเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
ครับ
แล้วก็เมาอย่าขับครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยว
เหล้าหก
เดี๋ยวอ้วก <laughs> ไม่ใช่
<chuckles> นักบอลไม่ได้หยุดนะครับช่วงเทศกาลเพราะเรามีโปรแกรมวันเสาร์นี้ไปเยือนเชียงใหม่ก็เดี๋ยวเล่นกันในนี้เอา
ใช่ครับเดี๋ยวเล่นกันนะครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับผมก็ขอให้เราในอีก4นัดที่หลังจากนี้สามารถทำตามเป้าให้ได้
ใช่ครับ
นะครับจะได้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทีมเมืองทองแล้วก็แฟนคลับเมืองทอง
ใช่ครับจะทำให้ดีครับ
นะครับก็ขอให้ต้าเองมีผลงานที่ดีขึ้นไปด้วยในปีใหม่ไทยนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผม ครับ
วันที่13เมษาก็เป็นปีใหม่ไทยนะครับอยากให้เตอร์แบบว่าอวยพรปีใหม่ไทยกับแฟนคลับเมืองทองและแฟนบอลชาวไทยนิดนึง
ครับ ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็
อืม
ดูแลตัวเองเพราะว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะกลับบ้านหรือว่า มันเป็นช่วงวันหยุดยาวใช่ไหมครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ครับกลับมาก็ลุยงานของแต่ละคน
อืม
ที่เขามีกันอยู่แล้วเนี่ยให้เต็มที่ครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
อืม ครับนักบอลไม่ได้หยุดเนาะช่วงเทศกาลสงกรานต์
ใช่ครับเพราะว่ายังมีแข่งอยู่
เออ ก็เดี๋ยวเล่นกันเอง
ก็ จบเดือนหน้าใช่ครับก็น่าจะเล่นกันเองเนี่ยครับ
<chuckles> หรือถ้าเกิดใครยังคิดถึงเราไปเจอเราได้ที่สนามสมโภช700ปีเนาะวันเสาร์นี้
ใช่ครับวันเสาร์ที่เชียงใหม่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับเพราะว่า
อา
แฟนคลับเราก็น่าจะมีที่เชียงใหม่หลายๆคนก็
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ไม่ได้ไปไหนวันหยุดก็ขอให้ไปเชียร์พวกเราที่สนามกันครับ
นะครับหวังว่าเราจะคว้า3คะแนนในวันนั้นแล้วก็ขยับอันดับขึ้นอีกสักนิด
สักนิดใช่ครับเพราะว่ามันช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับอีก4นัดสุดท้ายทุกคนก็เต็มที่เพื่อหวังที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับ
อืม อา
ก็น่าจะมันน่าจะมีตอนนี้ก็น่าจะมีแบบที่เราทำได้ครับเพราะว่าบอลถ้วยเราก็ไม่ได้มีแล้วอะไรแล้วก็ทุกคนจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับก็ขอให้ปีใหม่ไทยนี้เป็นปีที่ดีของเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้เตอร์จะต้องเจออะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นบทท้าทายหลังจากปีใหม่นี้เยอะมากๆ
ครับ ใช่ครับเพราะว่า
<chuckles>
ก็อย่างที่บอกอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะอาจจะแบบ
เออ อืม
จะเป็นยังไงนะครับก็นี้มันเหลือ4นัดแล้วก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็
อืม
ทำให้มันดีที่สุด
อา
พวกเราทุกคนก็ซ้อมกันหนักอยู่แล้วทำตามที่โค้ชเขาบอกตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่แล้วครับก็พยายามให้เต็มที่ครับก็อยากได้ชัยชนะทุกนัดอยู่แล้วอยากได้คะแนนทุกนัดอยู่แล้วครับ
อา อืม ครับ อา ครับถ้าพูดถึงการปะแป้งสงกรานต์เนี่ยเป็นไปได้อยากเลือกปะแป้งใครระหว่างโค้ช3คนโค้ชดันโญ่มาริโอโค้ชดาเรนถ้าเลือกได้พาใครไปเที่ยวข้าวสารได้
ผมจะพาดันโญ่ไปครับผมคิดว่าถ้าไปข้าวสารเนี่ยเขาน่าจะเซียน
ทำไมครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะเซียน
<laughs> เฮ้ยเขาไม่ใช่คนแบบเที่ยวนะ
มันสไตล์แบบเขาคนผิวสีอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะไปข้าวสารแล้วแบบไปปะแป้งขาวๆจะได้แบบดูดีหน่อยอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> อืม <chuckles> ถ้าไปกับโค้ชดันโญ่น่าจะสนุก <chuckles>
น่าจะสนุกครับเพราะสาย
ครับ
entertain อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> ครับก็อยากให้อาร์ตเป็นตัวแทนรุ่นเด็กๆสวัสดีปีใหม่แฟนคลับเมืองทองของเราในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับก็สวัสดีปีใหม่แฟนบอลทุกๆคนนะครับก็ใครที่เดินทาง
อืม
กลับต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าใครดื่มก็อย่าขับรถครับ
ทำไมอะครับ
มันอันตรายครับ
อ๋อไม่เล่นมุกนะ
ไม่มีไม่มีครับจริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
ไม่เดี๋ยวเราหก อ๋อจริงจังหน่อย <chuckles> ครับนักบอลไม่ได้หยุดนะช่วงเทศกาล
ครับ ไม่หยุดครับ
ครับ
ต้องซ้อมทำงานหนักกันต่อ
อามีเป้าหมายนะเพราะเรามีโอกาสอีก4นัดนี่อยู่ในมือเราเองเลยนะ
ใช่ครับก็ถ้าดูโปรแกรมก็มีลุ้นอยู่นะครับเพราะทีม
อืม อืม
ที่อยู่บนเราเขาก็แข่งมากกว่าเราประมาณ 2 นัด2นัดครับเชียงรายนะจากที่ดูครับ
อืม อืม นะ นะครับผมก็ตั้งใจเดี๋ยวใครแฟนคลับเมืองทองก็ไปฉลองสงกรานต์กันที่เชียงใหม่กับเราด้วยก็ได้
ครับผมไว้เจอกันที่เชียงใหม่ครับ
นะเดี๋ยวพี่แอบถามนิดหนึ่งที่สตาฟโค้ชเมืองทองของเราถ้าเลือกไปเล่นสงกรานต์ด้วยอยากเลือกใครดานโญ่ โค้ชมาริโอโค้ชดาเรน
อ๋อดักโน่ครับ
ทำไมอะ
ผู้หญิงเขาเยอะครับ ผมจะได้แบบรู้จัก
อ๋อ อาศัยอานิสงส์ไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อยากได้ connection ไปด้วย
ใช่เพราะดักโน่ผู้หญิงเยอะครับ ก็เลยไปเล่นสงกรานต์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เหรอ อืม <laughs> ครับก็ Happy New Year ครับอาร์ตโอเคเป็นปีที่ดีของอาร์ตด้วยเช่นกันครับโอเคครับ
ขอบคุณครับพี่
Thank you ครับน้อง